นานมาแล้ว ณ มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล ได้มีปลาขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในถ้ำใต้มหาสมุทรแห่งนั้น ปลาตัวนี้มีรูปร่างใหญ่โตมโหฬาร และเป็นที่น่าเกรงขามแก่หมู่ปลาน้อยใหญ่ทั่วไป มันมีชื่อว่าปลาอานนท์ ซึ่งรูปร่างของมันนั้น จะมีศีรษะเหมือนงู และมีลำตัวกับหางเหมือนกับปลาทั่วๆไป ปลาอานนท์มีชีวิตยืนยาวมานานแล้ว และเป็นปลาที่ไม่กินเนื้อหรือสิ่งมีชีวิตใดๆเลย คือจะกินแต่หินแร่และสาหร่ายเท่านั้น ซึ่งหินแร่นั้น จะช่วยย่อยสาหร่ายที่ปลาอานนท์กินเข้าไป ทำให้ช่วยบำรุงกำลัง และทำให้ปลาอานนท์มีชีวิตยืนยาวอีกด้วย ปลาอานนท์นอกจากจะไม่กินเนื้อปลาหรือเนื้อของสิ่งมีชีวิตใดๆแล้ว มันยังเป็นปลาที่รักความสงบ โดยจะชอบอยู่อย่างสันโดษ ไม่รุกรานเกะกะใคร และสิ่งนี้ ทำให้ปลาน้อยใหญ่ทั่วทั้งมหาสมุทร ต่างให้ความเคารพนับถือและยำเกรง ท่านปลาอานนท์เป็นปลาที่น่าเคารพจริงๆ ข้าเองก็คิดเช่นเจ้า ปลาน้อยสองตัวที่ว่ายน้ำอยู่ไม่ไกลจากที่ปลาอานนท์กำลังกินสาหร่ายอยู่ ได้เอ่ยชมปลาอานนท์ ซึ่งปลาอานนท์ก็ได้ยินอย่างชัดเจน แต่มันไม่ได้สนใจหรือรู้สึกยินดีอะไรกับคำชมนั้น มันยังคงกัดกินสาหร่ายไปเรื่อยๆ และเมื่อกินจนอิ่มแล้ว ก็ค่อยๆว่ายน้ำกลับไปยังถ้ำของมัน ไม่นานหลังจากนั้น ก็ได้มีปลาเล็กปลาน้อย จากหลายที่ในมหาสมุทรใหญ่ได้ว่ายน้ำมาชุมนุมกัน และพวกมันได้พูดคุยกันถึงเรื่องผู้นำของปลาในมหาสมุทร ปลาแต่ละตัวก็ให้ความคิดเห็นไปต่างๆนานา ปลาบางตัวก็บอกว่าบนพื้นดินนั้น มีราชสีห์เป็นราชาแห่งป่า และบนผืนฟ้าก็มีเจ้าแห่งนกเป็นราชา และทำไมพวกเราถึงไม่เลือกราชาปลา ขึ้นมาปกครองดูแลเราบ้างล่ะ ใช่ ข้าเองก็เห็นด้วย เรามาเลือกราชาปลากันเถิด แล้วพวกเจ้าคิดว่าปลาตัวไหนสมควรจะได้เป็นราชาแห่งท้องน้ำนี้ ท่านอานนท์ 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 ปลาหลายตัวได้ส่งเสียงตอบขึ้นพร้อมกัน และเมื่อได้พูดคุยกันอีกครั้ง พวกปลาก็ลงมติกัน ว่าจะต้องไปเชิญปลาอานนท์ให้ขึ้นเป็นราชาปลาแห่งมหาสมุทรใหญ่ จากนั้นปลาอาวุโสกลุ่มหนึ่ง จึงได้อาสาที่จะไปพบกับปลาอานนท์เพื่อพูดคุยกันในเรื่องนี้ เมื่อไปถึง เหล่าปลาอาวุโสหลายตัว ก็พยายามโน้มน้าวให้ปลาอานนท์ตอบรับการเป็นราชา แต่ปลาอานนท์บอกว่าขอคิดดูก่อน เพราะที่ผ่านมานั้น ถึงจะไม่มีราชาแห่งปลา แต่ปลาทุกตัวก็อยู่กันอย่างสงบสุข ปลาอานนท์ไม่อยากจะเป็นราชาปลา เพราะมันอยากอยู่อย่างสุขสงบ ไม่อยากจะรับผิดชอบอะไร และเห็นว่ามหาสมุทรแห่งนี้ก็ราบรื่นดี ไม่เคยมีเหตุร้ายใดๆเกิดขึ้นกับเหล่าปลาน้อยใหญ่ ได้โปรดเถิดท่านอานนท์ พวกข้าอยากให้ท่านรับปากขึ้นเป็นราชาของพวกข้า แต่ข้าไม่อยากเป็น ข้าอยากอยู่เงียบๆในถ้ำแห่งนี้ ไม่อยากออกไปวุ่นวายที่ไหน ท่านไม่ต้องออกไปไหนก็ได้ และพวกข้าจะมาหาท่านเอง เหล่าปลาอาวุโสได้ช่วยกันพูดเพื่อให้ปลาอานนท์รับปาก พวกเขายืนยันว่าเหล่าปลาทั้งมวล ต้องการราชาเพื่อมาเป็นที่พึ่งทางใจ และราชาปลาแห่งมหาสมุทรแห่งนี้ จะต้องเป็นปลาอานนท์เท่านั้น พวกเขาอ้อนวอนจนปลาอานนท์ใจอ่อนและยอมตกลงขึ้นเป็นราชาปลา เหล่าปลาอาวุโสต่างก็ดีใจกันมาก ที่สามารถเกลี้ยกล่อมปลาอานนท์จนยอมรับได้ จากนั้นพวกเขาก็ว่ายน้ำกลับไป และนำข่าวดีไปแจ้งแก่ปลาในทุกๆที่ ไม่นานนักเหล่าปลาก็ได้มารวมตัวกันที่หน้าถ้ำของปลาอานนท์ และร่วมกันทำพิธีเฉลิมฉลอง ยกย่องปลาอานนท์ขึ้นเป็นราชาด้วยความตื่นเต้นยินดี จนแม้แต่ปลาอานนท์เองที่ชอบความสงบเงียบ และไม่ได้สนใจใคร ก็ยังรู้สึกภูมิใจในตัวเองอยู่ไม่น้อย ที่ปลาทุกตัวต่างให้ความเคารพนับถือ ข้าขอบใจพวกเจ้ามากที่ให้เกียรติข้า ถ้ามีสิ่งใดให้ช่วยก็มาบอกข้าได้เลย หลังจากที่ขึ้นเป็นราชาปลา ปลาอานนท์ก็เริ่มแหวกว่าย ออกไปดูแลเหล่าปลาเล็กปลาน้อยมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ไปไกลจากถ้ำที่พักมากนัก และปลาอานนท์จะรอเหล่าปลาที่จะมาประชุมด้วยอยู่ที่กอสาหร่ายใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสาหร่ายที่อุดมสมบูรณ์และอวบอ้วนน่ากินมาก เมื่อปลาอานนท์กินสาหร่ายจนอิ่มแล้ว ก็จะรอให้ปลามากันจนครบ จากนั้นมันก็จะเริ่มพูดคุยซักถาม ถึงความเป็นอยู่ของบรรดาปลาที่มาประชุมด้วย เมื่อพูดคุยกันจบแล้ว และปลาได้แยกย้ายกันกลับ ปลาอานนท์ก็จะกินสาหร่ายอีกเล็กน้อย แล้วก็ว่ายน้ำกลับไปยังถ้ำหลังจากที่ขึ้นเป็นราชาปลา ปลาอานนท์ก็รู้สึกมีความสุข และภูมิใจในตัวเองมาก ที่ปลาเล็กปลาน้อยให้ความเคารพและเชื่อฟัง จนวันเวลาผ่านไป อาการภูมิใจนั้นก็ยิ่งมีมากขึ้น และในวันหนึ่ง เมื่อปลาอานนท์ได้ว่ายน้ำออกไปกินสาหร่าย มันกัดกินสาหร่ายด้วยความอร่อย ทันใดนั้นก็ได้มีปลาน้อยตัวหนึ่งเข้าไปว่ายน้ำเล่นอยู่ในกอสาหร่าย โดยที่ปลาอานนท์ไม่ทันเห็น ปลาอานนท์จึงได้ฮุบปลาน้อยตัวนั้นเข้าปากไปพร้อมๆกับสาหร่าย มันเคี้ยวกล้วมกล้วมด้วยความเคยชิน แต่สักพักปลาอานนท์ก็รู้สึกแปลกๆ ทำไมวันนี้สาหร่ายอร่อยเสียจริง และด้วยความสงสัย ปลาอานนท์เลยคายสาหร่ายออกมาดู และเห็นซากปลาน้อยปนอยู่กับสาหร่าย เมื่อปลาอานนท์เห็นอย่างนั้น ก็นิ่งอึ้งไปชั่วครู่ เพราะไม่คิดว่าตนเองได้ฆ่าปลาตัวหนึ่งไปเสียแล้ว แต่พอคิดไปคิดมา มันก็รู้ได้ว่ารสชาติอันโอชะที่กลมกล่อมอยู่ในปากของตัวเองนั้น ก็คือเจ้าปลาตัวเป็นๆนี่เอง และเพราะได้ลิ้มลองรสชาติของปลาน้อย จึงทำให้ปลาอานนท์ครุ่นคิด จากจิตใจที่เคยมั่นคงสงบอยู่กับการกินสาหร่ายและหินแร่ ปลาอานนท์ก็เริ่มคิดอยากที่จะกินเนื้อปลาอีก ปลาอานนท์ได้ว่ายน้ำกลับไปยังถ้ำ และคิดหาช่องทาง ว่าจะหาปลาเป็นๆมากินได้อย่างไร มันช่างอร่อยเลิศรสจริงๆ ข้าจะต้องทำอย่างไรนะ ถึงจะได้กินปลาทุกวัน ปลาอานนท์คิดว่าตนเองนั้น ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นราชาปลา การที่จะแหวกว่ายน้ำออกไปล่าหาปลากิน คงจะไม่ดีเป็นแน่ และการออกไปล่าจับกิน คงจะทำให้เหล่าปลาคอรหา และปลดตนเองออกจากตำแหน่งราชาได้ อีกอย่าง พวกปลาคงจะตกใจแตกตื่น จนเตลิดหนีหายไปหมดแน่ๆ ปลาอานนท์จึงคิดวางแผนกลอุบาย เพื่อหลอกปลามาให้ตัวเองได้จับกิน อ้อ ข้าคิดออกแล้ว หลังจากนั้น ปลาอานนท์ก็ได้แจ้งข่าวออกไป ให้เหล่าปลาน้อยใหญ่ได้รู้ทั่วกัน ว่าให้ปลาทุกตัวเข้ามาประชุมกันให้บ่อยมากขึ้น เพื่อที่จะได้พูดคุยกันเรื่องความเป็นอยู่ และความเป็นไปของท้องน้ำในมหาสมุทร เมื่อเหล่าปลาได้รับข่าวสาร ต่างก็ชื่นชมยินดี ที่เห็นปลาอานนท์กระตือรือร้นในการทำหน้าที่มากขึ้น พวกมันจึงให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ โดยเข้ามาประชุมตามที่ได้รับแจ้ง เมื่อถึงเวลาประชุม เหล่าปลามากมายก็ว่ายน้ำมุ่งหน้าไปหาปลาอานนท์ พอประชุมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่างก็ว่ายน้ำแยกย้ายกันกลับไป แต่ปลาที่ว่ายน้ำรั้งท้ายและตามเพื่อนๆไปไม่ทันนั้น ก็จะถูกปลาอานนท์จับกิน ซึ่งแต่ละครั้ง ก็มีปลาหลายตัวที่ได้กลายเป็นอาหารของปลาอานนท์ไปแล้ว ปลาอานนท์ทำเช่นนี้เสมอมาและรู้สึกอิ่มเอมใจอย่างบอกไม่ถูก ซึ่งไม่ใช่เฉพาะปลาเคราะห์ร้ายที่มาประชุมเท่านั้นที่ตกเป็นเหยื่อ แต่ปลาที่ว่ายน้ำหลงเข้ามาในที่ของปลาอานนท์ พวกมันก็จะถูกจับกินอยู่เรื่อยมา และปลาอานนท์ก็เริ่มกินสาหร่ายน้อยลง รวมทั้งไม่กินหินแร่เพื่อย่อยสาหร่ายอีกเลย เพราะมันรู้สึกว่าเมื่อกินหินแร่เข้าไปแล้วจะทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน ปลาอานนท์เลยเลิกกินหินแร่ตั้งแต่นั้นมา เมื่อลิ้มรสเนื้อปลาบ่อยเข้า ปลาอานนท์ก็ได้เปลี่ยนไป จากปลาที่ชอบอยู่อย่างสันโดษ ก็ออกแหวกว่ายไปทั่วมหาสมุทร และจับสัตว์อื่นๆนอกจากปลากินด้วย ท่านอานนท์เปลี่ยนไปนะ และดูเกลี้ยกล่อมมากขึ้น ปลาบางตัวนั้น เริ่มสังเกตเห็น และวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา รวมทั้งเหล่าปลาที่มาร่วมประชุมก็เริ่มแปลกใจ ที่ญาติพี่น้องของตนได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย และดูลดน้อยร่อยหรอลงไปเรื่อยๆพวกมันเลยนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับปลาอานนท์เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้น และหาทางป้องกัน แต่ปลาอานนท์กลับไม่สนใจ และมีท่าทีพิรุธให้เห็น เมื่อพวกปลาว่ายน้ำกลับไป ก็ได้ไปรวมตัวกันอีกครั้ง โดยมีปลาอาวุโสเป็นผู้นำประชุม ข้าแปลกใจมาก ดูท่านอานนท์เปลี่ยนไป และไม่สนใจกับปัญหานี้เลย ท่านอย่ากังวลไป เดี๋ยวข้าจะออกไปสืบเอง และเมื่อวันประชุมของเหล่าปลามาถึงอีกครั้ง ทั้งหมดก็ได้ไปรวมตัวกัน โดยที่มีปลาตัวหนึ่งได้แอบอยู่ในพงหญ้าน้ำและคอยสังเกตการอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งการประชุมเสร็จสิ้น และเหล่าปลาได้ว่ายน้ำกลับไป ทันใดนั้น ปลาที่ซ่อนตัวอยู่ ก็เห็นปลาอานนท์ฮุบปลาตัวที่ว่ายน้ำรั้งท้ายและเคี้ยวกินอย่างอร็ดอร่อย ปลาโชคร้ายหลายตัวได้ตกเป็นเหยื่ออันโอชะของปลาอานนท์ และปลาตัวที่แอบอยู่นั้นก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง มันตกใจจนแทบสิ้นสติ แต่พอเคลื่อนไหวตัวจะหนีออกมา มันก็พลาดท่าโดนปลาอานนท์จับได้ เจ้าคิดจะสืบดูพฤติกรรมของข้าหรือเจ้าปลาน้อย เจ้าหาเรื่องใส่ตัวแล้ว ท่านสิหาเรื่องใส่ตัว อำนาจและใจที่ไม่แน่วแน่ของท่าน ทำให้ท่านกลายเป็นแบบนี้ คอยดูเถิด พวกข้าจะกินเนื้อของท่านบ้าง ปลาอานนท์หัวเราะด้วยความขบขันที่ปลาตัวน้อยพูดแบบนั้น และปลาตัวน้อยก็สบโอกาสหนีรอดออกมาได้ จากนั้นมันก็นำเรื่องราวทั้งหมดไปเล่าให้กับปลาอาวุโสฟัง และปลาทุกตัวก็ได้รับรู้ถึงพฤติกรรมอันชั่วร้ายของปลาอานนท์ ข่าวนี้ได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งมหาสมุทร และฝูงปลาทั้งหลายจึงพากันหลบหนี ต่างก็ไม่ยอมไปประชุมตามที่ปลาอานนท์สั่งอีกเลย ฝ่ายปลาอานนท์ เมื่อไม่มีเหยื่อมาให้กินถึงที่ มันก็เริ่มหิวโหย จึงออกว่ายน้ำไปทั่วเพื่อล่าฝูงปลา จนกระทั่งไปพบกับเกาะแห่งหนึ่ง เมื่อปลาอานนท์เห็นเกาะนั้น ก็คิดว่าคงเป็นที่ที่ฝูงปลาน้อย หลบมาซ่อนตัวกันอย่างแน่นอน เขาคิดว่าปลาเล็กปลาน้อย คงจะว่ายน้ำไปแอบหลบอยู่ด้านหลังเกาะ มันจึงได้ว่ายน้ำเข้าไปและเอาตัวอ้อมเกาะไว้ มันกวาดหางอ้อมไปที่ท้ายเกาะ จากนั้นก็เอาหางตีโอบเข้ามาทีละน้อย เหมือนกวาดต้อนปลาเล็กปลาน้อยให้เข้ามาในวังวน กูจะกินพวกมึงให้หมดไอ้ปลาโง่เขลา แต่ด้วยความหิวจัดและโลภมากอยากกินปลาโดยเร็ว พอปลาอานนท์เห็นปลายหางของตัวเองที่กระดิกไหวๆอยู่ไกลๆทางด้านท้ายเกาะ มันก็คิดว่าเป็นฝูงปลาที่ได้กวาดต้อนเข้ามา มันจึงอ้าปากงับหางที่มองเห็นเข้าอย่างเต็มแรง จนหางขาดวิ่น เลือดไหลทะลักออกมา เมื่อปลาอานนท์รู้สึกเจ็บปวดก็สำนึกได้ ว่ากัดหางตัวเองเข้าให้แล้ว โดยหางที่ขาดออกจากตัวนั้น ก็ทำให้เป็นแผลฉกรรจ์ จนตัวมันเองเจ็บปวดอย่างที่สุด ปลาอานนท์ดิ้นรนเพื่อว่ายน้ำออกมา แต่เพราะหางขาดไปแล้ว จึงทำให้ว่ายน้ำไม่ได้ และน้ำทะเลก็กลายเป็นสีแดงฉาน จากเลือดของมันที่ทะลักออกมา ปลาทั้งหลายทั่วทั้งมหาสมุทร พอได้กลิ่นคาวเลือดก็พากันแหวกว่ายมา รวมทั้งกลุ่มปลาที่เคยยกย่องปลาอานนท์เป็นราชา ก็ว่ายพุ่งเข้ามาเช่นกัน พวกมันพากันรุมกัดกินเนื้อของปลาอานนท์ และเพียงไม่นาน พญาปลาอานนท์ผู้ยิ่งใหญ่ ก็เหลือเพียงแค่ซากก้าง ที่ลอยอยู่บนพื้นน้ำทะเลเท่านั้น